สวัสดีค่ะ เดือน ฮอนด้า นะคะ เดี๋ยววันนี้เดือนจะพามาดูไฟหน้ารถ Honda City รุ่น RS กันบ้างนะคะ สำหรับไฟหน้ารถของ City รุ่น RS นะคะ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกเลยค่ะ ไฟส่องสว่างขับขี่กลางวันนะคะ ก็จะติดทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเลย ถัดมาค่ะ เวลาเราเปิดไฟหรี่นะคะ ไฟส่องสว่างขับขี่กลางวันก็จะ drop ลงนิดนึงนะคะ มองเห็นกันไหมเอ่ย ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นการเปิดไฟหน้ารถนะคะ แบบเต็มดวงเลย ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แสงสีขาวค่ะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเปิดทำงานควบคู่กันกับการเปิดไฟหน้ารถค่ะ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกัน